ห้า รุ่นรถยนต์ที่มีคน search มากที่สุดในประเทศไทยนะครับรถมือสองเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยมีรุ่นไหนบ้างไปดูกัน สวัสดีครับพี่เทพจากเพจแสงรุ่งคายคุณมากรถมือสองนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปนะครับ อันนี้ก็ search จากเว็บไซต์ชอบรถ ดอท คอม นะครับว่า ห้า รุ่นรถที่มีคนเนี่ยตามหามากที่สุดนะครับเข้าไปท่องในเว็บไซต์เนี่ย search คำว่าอะไรมากที่สุดนะครับเริ่มจากอันดับห้านะครับก็จะเป็น Toyota Fortuner นะครับอันนี้ก็แข็งแกร่งถึกทน แล้วก็มือ สอง ราคาก็ค่อนข้างที่จะลงทำให้คนที่อยากได้ป้ายแดงแล้วจับต้องไม่ถึงก็มาเริ่มจากมือสองนะครับป้ายแดงอยู่ประมาณล้านหกนะครับบวกลบนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่อะไรนะครับผมก็มีขายอยู่บ้างนะครับถ้าปี สองพันยี่สิบเนี่ยเราขายอยู่ประมาณล้านบวกลบก็ประหยัดไป หกแสน แต่ถ้าเกิดพูดถึงเอาพูดถึงเป็นตรงๆคนไม่มีตังค์นะอยากได้รถครอบครัวสไตล์แบรนด์ Fortuner อย่างเงี้ยถ้าเกิดโฉมแรกๆนะปี สองพันหก สองพันเจ็ด ประมาณเนี้ยตอนนี้ก็เหลือประมาณ สองแสน กว่าบาทก็ยังทำผ่อนได้นะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าหกพัน ถ้าโฉม สองพันสิบ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามแสน ปลายผ่อนประมาณ เจ็ดพัน อ่าจับต้องได้เหมือนกัน สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง ส่วนเริ่ม สองพันสิบสอง ไปพวกหน้าแชมป์เราก็จะขายอยู่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน พวกนี้ก็ยังไม่ข้ามไม่ข้ามหมื่นนะครับก็ยังผ่อนได้นะครับเป็นราคาฟรีดาวน์นะครับก็สามารถจับต้องได้เหมือนกันนะครับส่วนอันดับที่สี่นะครับเป็น Toyota Camry ฮะ Camry นี่ก็เป็นรถที่ป้ายแดงราคาสูงเหมือนกันนะครับพอเป็นมือสองก็ค่อนข้างที่จะลงแล้วก็สไตล์ Toyota นะครับอะไหล่ก็หาง่ายซ่อมง่ายแบรนด์ Toyota ก็ซ่อมง่ายแล้วก็ศูนย์บริการเขาเยอะนะครับ Camry ก็ถือว่าลงเยอะนะครับลงเยอะโอ้โหแต่เรื่องราคาผมจำไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับส่วนอันดับสามนะครับก็ยังเป็น Toyota เช่นกันนะครับเป็น Toyota Revo นะครับ Revo นี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาจาก Vigo เนาะราคาก็ถือว่าก็ร่วงพอสมควรนะครับแต่ไม่ร่วงมากนะครับตั้งแต่ป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ หกเจ็ด แสนอันพูดถึงแคปเตี้ยนะแล้วก็พอตอนนี้ผมขายอยู่โฉมแรกปี สองพันสิบเจ็ด ของเขาเนี่ย สองจุดสี่ อี ก็จะอยู่ประมาณ สองแสน ปลายตัวนี้ผ่อนประมาณ ห้าพัน แล้วก็พอขยับไปเรื่อยประมาณสัก สองพันยี่สิบเนี่ยแคปเตี้ยก็ขายอยู่ประมาณ สาม กว่า สาม กลางประมาณนี้ครับผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ด พันนะครับหน้าหมูป่าใครที่สนใจก็ทักได้รีโวนี่มีเป็นร้อยคันนะที่ร้านนะครับเป็นร้อยคันตัวเตี้ยตัวสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีหมดนะครับแล้วก็รุ่นต่อไปอันดับสองนะฮะก็เป็น Honda Civic อันนี้คือจากที่เขา search มานะฮะ Civic ก็นะครับมีตั้งแต่ เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ ซี เลยนะครับป้ายแดงก็ประมาณ แปดแสน อันนี้พูดถึงตัวธรรมดาตัวปกตินะฮะ อี แอล อะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็ขายอยู่ประมาณสี่ปลายนะ สี่แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าประมาณนี้นะครับราคาก็ลงมาพอสมควรแต่ไม่เยอะมากนะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน เอฟ ซี นะครับส่วน Civic เอฟ บี นะครับพวกปี สอง พันสิบสอง ถึง สิบห้า นะครับขายอยู่ สองแสน กว่าบาทผ่อนประมาณ สี่พัน อันนี้ถือว่า เอฟ บี เนี่ยถูกมากคนตามหากันตลอดมีเท่าไหร่ก็หมด เอฟ บี ก็ยังถือว่าขับดีนะทนนะครับแล้วก็ได้ความหรูหราแล้วก็ Civic เอฟ ดี นะครับพวกไฟกลมไฟเหลี่ยมนะพวกไฟโดนัทนะกลุ่มนี้ตอนนี้ผมน่าจะขายอยู่ประมาณแสนเจ็ดเก้าแสนเก้าเก้าประมาณนี้ไม่ข้ามสองผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน เอฟ ดี เอฟ บี นะครับแต่รถปีเก่าเขาเนี่ยมันจะผ่อนในห้าปีก็ตก สามพัน นะแต่ห้าปีสี่ปีประมาณนี้สี่ปีอาจจะขยับเพิ่มอีกนิดหน่อยก็เป็นตระกูล Civic แล้วก็อันดับหนึ่งเหลืออยู่เจ้าเดียวแล้วครับที่คน search เยอะที่สุดแน่นอนนะก็คือ D-Max นะครับชอบรถเขาบอกว่าหกเดือนนี้มีคน search เกือบเกือบ สองแสน คนเลยนะภายในเวลาหกเดือนนะก็ถือว่ามีคนเนี่ยต้องการหารุ่นพวกนี้ก็ search เยอะ search เยอะมากนะครับก็ D-Max ก็มีตั้งแต่ตัวเตี้ยตัวสูงสี่ประตู cab อะไรอย่างงี้นะครับตัวเตี้ย D-Max ก็อยู่ประมาณสัก หกแสน เจ็ดแสน นะครับแล้วแต่รุ่นตัวท็อปตัว low นะครับพอมาถึงมือเรานะครับตัวกลางถ้า สองพันยี่สิบ ตอนนี้ขายอยู่ประมาณ สามแสน กลาง สามแสน กลางๆ สามแสน ต้นทำได้ถ้าเกิดโฉม สองพันสิบสอง นะครับโฉมแรกเลย D-Max All New โฉมแรกเลยตอนนี้ขายอยู่ สองแสน กว่าบาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ส่วนปีพวก สิบหก สิบเจ็ดพวก หนึ่งจุดเก้า บูโฉมแรกนะก็ขายอยู่ สองแสน ปลายผ่อนประมาณ ห้าพัน ส่วนตัวสูงตัวไรสี่ประตูก็ขยับเพิ่มนิดหน่อยก็ประมาณนี้นะครับตรงใจกันไหมฮะสำหรับทุกท่านที่ search รถอยู่หาอยู่มีใครกำลังหารถรุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับแล้วก็รถของเรานะครับทุกคันที่เราพูดมานะครับรับประกันโครงสร้างชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อรับซื้อคืนแต่ราคาขายสามสิบวันแรกซ่อมฟรีทุกการและเจ็ดวันไม่พอใจเปลี่ยนรถได้นะผมให้เปลี่ยนรถจริงๆนะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะมาลองขับก่อนเอาให้ถูกใจแล้วค่อยว่ากันนะครับเสาร์นี้ก็ตรงใจใครบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับลำลาไปก่อนครับเพจแสงรุ้งคายขึ้นมากกว่ารถมือสองครับ